ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้จะมาเลาะตลาดพระราม2เนาะยายชูเนาะ
เออ
ยายชูก็ทักทายแหน่สบายดีนะยายชู
สบายดี
ยายชูก็เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเป็นพี่น้อง ทำคลิปทำช่องนำกัน ไปตลาดนำกันพี่น้อง เข้าไปเดินตลาดเลยตลาดพระราม2เบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินเข้าที่ตลาด พระราม2เดินพี่ก่อนยายชุ เดินทางใด มานี่ก็ได้ เดินตลาด ยามเย็นพี่น้องหลังจากเลิกเวียกเลิกงาน ก็มาเดินตลาดที่พระราม2ตลาดกินเดไน พระราม2ไป เข้าทางนี้ เข้าทางนี้แล้วก็เดินวนออกไปทางนั้น อันนี้เป็นขายเสื้อผ้าส่งกางเกงพี่น้อง เสื้อผ้าที่ตลาด กินเดไน ที่พระราม2มื้อนี้ก็เป็นวันพุธ วันที่25 มิถุนายน 2568มาเดินตลาดนำกันพี่น้อง ว่าจะได้หยังแหน่มากิน ชีวิตแรงงานลาว อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มาเดินตลาด ยามเย็น
ขายของอยู่เหรอ ขายอะไร
ไม่ต้องเสียตังค์อีก
หวาน เลาะเบิ่งแล้ว เป็นบรรยากาศ ยามเย็นพี่น้องที่ตลาด ผู้คนก็มานั่งกินข้าว ปลาหมึก มีไหมปลาหมึกไม้ละ20ฮะ เดินตลาด มีบ่ ของหวานก็บ่มีบ่ ฮะ มาเดินเลาะ ซื้อแนวอยู่แนวกิน หลังจากเลิกเวียกเลิกงาน ขนม ไม่เท่าไหร่
ใช้ใหม่ละชาวมันบ่ได้มีได้
ฮะ
มันบ่ได้มี
นี่บ่มีโทรดิ มีเบอร์บ่ เป็นบรรยากาศ ยามเย็นๆ ปลาหมึกพี่น้อง
ตอนนี้ไปไหมใช่50 บาท
เออเอานั่นก็ได้
นี่ปลาหมึก ร้านปลาหมึกน้ำจิ้ม
อันพี่ ร้าน ของหวาน
ตายรสแซ่บ
ของหวานเหรอของหวานไม่น่ามาวันเนี้ย
เป็นลอดช่องเป็นอะไรแล้วมีไหม
อ๋อ
เนี่ยเพิ่นว่าบ่มีเพิ่น
เขามาถูกวันอาทิตย์นะเขามาแต่วันอาทิตย์ เป็นปลาหมึก
จะเป็นตลาดนู้นนะคะมี
ตลาดนู้นเหรอ เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดนั่นให้
ตลาดนั้นมีเยอะมีของหวาน
ปลาหมึก น่ากินพี่น้อง
เออ
เป็นไม้ละ
ให้กูไปเบิ่งตลาดนั่นให้
50 ไม้ละ70
เออ
ไม้ละ50เอากี่ไม้
เอาสองไม้มันบอกให้เอาสองไม้
สองไม้
มันให้เอาตามันมันบ่มี
บ่มี
มันอยากกินตามัน
อยากกิน อยากกินตาปลาหมึก
มันสิเอาบ่เอา
อยากกินตาปลาหมึกบ่
เอออยากกินตาปลาหมึก
พนักงานมาไวมาก
บนปากมันน่ะมันน่ะเอา
อ๋อ
เออปากกับปากดอกกูรู้จักอยู่ตาเตอมันน่ะบอกตาข้างมึงบอกมันน่ะ
ไม่ได้กินด้วยเมาเพลิน ไปทัก น้องที่ต้อง
ตอนนี้ก็มารอซื้อปลาหมึกพี่น้อง
ทันเลยครับ
รอเอาปลาหมึก
ให้ผมหน่อยครับ
กับยายสุคือเก่า
ระแวงแล้วลูกน้องระแวงกลัวไม่มีงานทำ ไม่อยู่อะแฟน
ปลาหมึกพี่น้อง หมึกงามๆเลย น่ากิน น่ากินน่าอร่อย น่ากินมากเลยหอม อร่อย นี่เป็นบรรยากาศ ที่ตลาดพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ปลาหมึกแล้วพี่น้อง2 ไม้100 บาท <laughs> ไม้ละ50ไปตอนนี้ก็จะกลับแล้ว นี่ก็บรรยากาศ อยู่ที่ตลาด เดินกลับเลยนะบ่ยายชุ ไปตลาดพังนะบ่ ไปตลาดพังโน่น นี่ก็เป็นข้าวขาหมู ตลาดในอาหารน่ากินพี่น้อง อาหารน่ากินมาก อาหารน่ากินเลย อาหารน่ากินมาก แต่ว่าราคาก็อยาก <laughs> แพงไปหน่อยพี่น้อง เดินมาซื้อปลาหมึก แล้วก็ของหวาน ของหวานบ่มีเนาะยายสุเพราะว่าตลาดอันนี้มันเป็นแบบ ตลาดนัดแบบอันนี้นะ
อืม
ก็จะสิมาแบบ
เออเขาเจ้ามาเป็นบางมื้อ
บางมื้อนั่นแหละ
มื้อนี้ตลาดนั่นเขาเปิดเขาก็จะขายตลาดนั้น
ก่อน มันมาเป็นบางมื้อเพราะว่าตลาดอัน ของหวานเขาก็จะไปขายตลาดอื่นลางเทื่อเขาว่ามันบ่มีเนาะถามเบิ่งถามแม่ค้าคนนั้นแหละเนาะ
เออ
ของหวานอีหยังก็ไข่ของหวานไข่หยังจะว่ามา
เอา
25 บาทนั่น
ไข่อัน ไข่หวาน
ของหวาน
ลอดช่องไข่หวาน
ลอดช่องไข่หวานก็บ่เห็นมาเจ้าเดียวกันน่ะติ
เออ
บ่เห็นมาเนาะ ตอนนี้เราก็จะเดินออกจากตลาดแล้วพี่น้อง เดินมาที่ ถนนแล้ว เดินที่ถนน เด็กน้อยนักเรียน เด็กๆนักเรียน เราก็เดินออกจากตลาด
นี่
ที่ถนนพระรามสอง ตอนนี้ก็จะเดินกลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าค่า กับข้าวแถวฝั่งนี่ ตลาดฝั่งนี้กับข้าวก็ มันบ่แม่นแบบของอีสานเนาะมันก็เลยอยากแพงหน่อยเนาะ
กับข้าวไทย
มีแต่กับข้าวไทยยายชูวะก็ได้ปลาหมึกสองไม้พี่น้อง ตอนนี้ก็เดินกลับแล้ว
สิไปแวะตลาดนี่นะ
จะไปเบิ่งตลาดบ่ เอาพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน
ลอดช่องแล้วก็แซ่บ
ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง จะได้มีกำลังใจทำคลิปทำช่องต่อไป ขอบคุณขอบใจ ผู้ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย